สวัสดีค่ะ เอฟ ซี กำลังรวมตัวกินขนมกันนะคะ ทองกวาวกับทองสร้อยไม่กินเหรอลูก ฮะ ทำไมทองเอกถุงทองทองสุกทำไมกินเก่งกินทุกอย่างเลย วันนี้พวกหนูรวมตัวปาร์ตี้กันนะคะ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก พวกหนูรวมตัวปาร์ตี้กินขนม อร่อยกันใช่ไหม สนุกมากไหมลูก หืม เสียดายพ่อไม่ได้เอา ตำแยแมวมาให้เนาะวันนี้เนาะ วันนี้ฝนตกเลยไม่ได้กินตำแยแมวเลย กินขนมแทนนะลูกนะ ทองสร้อยไม่กินเหรอลูก หืม ทองกวาวก็ไม่กิน ทองกวาวก็แต่งตัว ทองสร้อยทำไมหนูนั่งอย่างนั้นนะลูก ฮะ แม่สงสารทองสร้อยนะคะ น้องไม่ค่อยมาเข้ากลุ่มเท่าไหร่ น้องจะชอบอยู่โดดเดี่ยวแบบนั้นค่ะ สู้สามคนนี้ไม่ได้เนาะ สามตัวนี้กินดะเลย กินทั้งวัน ใช่ไหมลูก สามคนนี้กินเก่งพอๆกันเลยค่ะ ทองเอกถุงทองทองสุก อร่อยไหมลูก หมดยัง นี่เหลืออีกสองเม็ดลูก เหลืออีกสองเม็ด นี่ไง เหลืออีกสองเม็ดนี่ไง เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ถุงทองเห็นไหมเนี่ยลูก นี่ไง นี่ไงลูก นี่ไง อ่ะทองเอกเก็บกินให้หมด เก็บกินให้หมดนะลูกนะ เสียดายของอย่ากินทิ้งกินขว้างลูก กินให้หมด เราต้องประหยัดนะลูกนะ นี่ไง มีอีกอันนึง นี่ไง นี่ไงลูก นี่ไง นี่ไง กินให้หมด กินแล้วก็แต่งตัว ใช่ไหมลูก กินแล้วก็สภาพเป็นอย่างนี้แต่ละคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ